เชียร์อยู่เฉย ลาออกไปเลย คือว่ามันลงนะ ต่ำอย่างนั้น ต่ำเรื่องเล็กคืออะไร มันอยากส้นกัน
เอาลงอุดรไม่ได้เดี๋ยวมันชนกับไอ้เล็กสนิทวงชัยหรือว่า
เฮ้ยเอากาแฟดำมาเลยนะ เอากาแฟดำมาเลยต้มน้ำร้อนน่ะ
อดิศักดิ์สนิทวงชัย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะตัดสินคุณมีตัดสินชินวัตร อะไรก็เป็นของรอ10 R10 ก็ได้ให้บ่าประเภทลูกพี่เก่า
เดี๋ยวเฉยๆนะ ไอ้พวกที่ไม่ใช่ ในหลวงรัชกาลที่10อย่าเสนอหน้าเลยเว้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ด่าแม่งเลย เย็ดแม่งเลย เข้าใจเปล่าไอ้ควาย อย่าเสนอหน้า เย็ดแม่มึงควาย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เปรตเอ้ย